คณะกรรมการภายใต้การนำของคุณสนั่น อังอุบลกุล ประธานกรรมการหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย คนที่ ยี่สิบห้า ได้วางนโยบาย Connect the Dots เชื่อมโยงทุกสรรพกำลัง ทั้งภาครัฐ เอกชน และประชาสังคม กู้วิกฤตเศรษฐกิจของประเทศ พร้อมกำหนดนโยบายเร่งด่วน เก้าสิบเก้า วัน กับ สาม ภารกิจสำคัญ ได้แก่ หนึ่ง กระจายวัคซีนและสร้างความเชื่อมั่นในการคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า โดยผนึกกำลัง สี่สิบ ซี อี โอ บริษัทชั้นนำของประเทศ หาแนวทางการเร่งฉีดวัคซีนให้ประชาชนในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา โดยจัดตั้งศูนย์ฉีดวัคซีนร่วมกับกรุงเทพมหานครและเครือข่ายเอกชน และจัดทำระบบลงทะเบียนไทยร่วมใจ ร่วมกับธนาคารกรุงไทยและ ไอ บี เอ็ม สอง การช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนด้วยแนวคิด Digital Transformation โดยร่วมมือกับกลุ่มค้าปลีกและธนาคารพาณิชย์เชื่อมโยงข้อมูล เอส เอ็ม อี ใน Supply Chain สร้างรูปแบบการปล่อยสินเชื่อรวดเร็ว เสริมสภาพคล่องของกิจการ และ สาม การแก้ไขปรับปรุงกฎระเบียบทางธุรกิจที่ล้าสมัย ร่วมกับคณะกรรมการกิโยติน กพรและสำนักงานกฤษฎีกา ลดขั้นตอนกระบวนงานด้านกฎหมาย และกฎระเบียบของภาครัฐ เพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินธุรกิจของภาคเอกชน นอกจากนั้นได้มีการผลักดันโมเดลต้นแบบการเปิดเมืองภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์พร้อมกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอย ผ่านโครงการฮักไทย จากนั้นได้ connect กับภาครัฐในการเปิดเมืองอย่างปลอดภัย ผลักดันการฟื้นฟูเศรษฐกิจในความเสี่ยงที่รับได้ สร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นภายในประเทศ สำหรับกิจกรรมยุทธศาสตร์ด้านอื่น ๆ ที่คณะกรรมการได้ดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แก่ ด้านการค้าและการลงทุน แสวงหาลู่ทางทางการค้า โดยให้การต้อนรับคณะผู้แทนทางการค้าจากประเทศต่างๆ รวม สามสิบห้า ครั้ง การลงนามความร่วมมือการจัดสัมมนา การประชุมหารือกับหน่วยงาน ทั้งในและต่างประเทศ การตั้งคณะทำงาน Task Force ไทยจีน ศึกษาโอกาสในการเพิ่มการค้าการลงทุน รวมถึงเป็นผู้นำคณะผู้แทนภาคเอกชนไทย เยือนซาอุดิอาระเบีย เพื่อยกระดับความสัมพันธ์ และสร้างโอกาสด้านเศรษฐกิจร่วมกัน พร้อมส่งเสริมและสนับสนุนให้ภาคเอกชนนำแนวคิด บี ซี จี มาปรับใช้ในการดำเนินธุรกิจ และการดำเนินธุรกิจที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม สังคม และบรรษัทภิบาล พร้อมที่จะสนับสนุนกิจกรรมของประเทศไทย ที่เตรียมเป็นเจ้าภาพ เอเปก สองพันยี่สิบสอง ในปีนี้ ด้านเกษตรและอาหาร ร่วมกับคณะกรรมการการปฏิรูปด้านเศรษฐกิจ ในการลงพื้นที่ขับเคลื่อนเกษตรมูลค่าสูง จัดทำข้อเสนอการปฏิรูปภาคเกษตรไทย ด้วยการสร้างเกษตรมูลค่าสูง และยุทธศาสตร์อาหารแห่งอนาคต เสนอต่อภาครัฐเพื่อพิจารณา จัดกิจกรรมออนไลน์คลินิก All About Foods กิจกรรม Exclusive Food Talk เป็นต้น ด้านการท่องเที่ยวและบริการมุ่งขับเคลื่อนการท่องเที่ยวคุณภาพสูง พร้อมขยายผล Happy Model ไปยังจังหวัดต่างๆ และการพัฒนาแพลตฟอร์มทักไทย ให้เป็นแพลตฟอร์มท่องเที่ยวแห่งชาติ การจัดงานแสดงสินค้า เดินหน้าจัดงาน THAIFEX Anuga Asia ในรูปแบบเสมือนจริง ซึ่งมีผู้ซื้อเข้าร่วมงานจาก หนึ่งร้อย ประเทศ เกิดมูลค่าการซื้อขายกว่า สองพันสามร้อย ล้านบาท นอกจากนี้ยังดำเนินโครงการพัฒนาศักยภาพและช่องทางการตลาดเชิงลึกสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ร่วมกับ สสว และหอการค้าจังหวัด รวมถึงจัดทำฐานข้อมูลภาคการพาณิชย์ การค้า การบริการ และการผลิต ในรูปแบบ Big Data เพื่อให้เกิดการยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของ เอส เอ็ม อี ไทย การพัฒนาเครือข่ายหอการค้า หอการค้าจังหวัด คณะกรรมการยังคงขับเคลื่อนกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจในส่วนภูมิภาค อาทิ การยกระดับด่านการค้าชายแดนที่มีศักยภาพ การยกระดับภาคการเกษตรด้วยการใช้นวัตกรรม นอกจากนั้นยังได้จัดสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศ ภายใต้แนวคิด Connect the Dots Design the Future พร้อมนำเสนอสมุดปกขาวต่อนายกรัฐมนตรีเพื่อนำไปพิจารณาแก้ไขปัญหาทางด้านเศรษฐกิจต่อไป สมาคมการค้าได้จัดสัมมนาสมาคมการค้าประจำปี และโครงการประกวดสมาคมการค้าดีเด่น พร้อมจัดสัมมนาทางวิชาการในประเด็นที่น่าสนใจ เพื่อผนึกกำลังความร่วมมือ และสร้างความเข้มแข็งให้กับสมาคมการค้า นอกจากนั้นยังได้ผลักดันการแก้ไขปัญหาต่างๆ เช่น การขยายเวลาการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเป็นต้น หอการค้าต่างประเทศ ได้จัดประชุมร่วมกับหอการค้าต่างประเทศ เพื่อหารือสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักธุรกิจชาวต่างชาติ การปฏิรูปกฎหมาย เพื่ออำนวยความสะดวกในการประกอบธุรกิจ และยังได้นำคณะประธานหอการค้าต่างประเทศเข้าพบนายกรัฐมนตรี รวมทั้งการแถลงข่าว รายงานดัชนีความเชื่อมั่นนักธุรกิจต่างชาติในไทยอีกด้วยผู้ประกอบการรุ่นใหม่ได้มีการนำคณะประธาน วาย อี ซี ทั่วประเทศเข้าพบนายกรัฐมนตรีเพื่อนำเสนอแนวคิดและโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจของพื้นที่โดยเน้นเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่มาช่วยผลักดันกิจกรรมต่างๆ เพื่อเป็นอนาคตของประเทศ สมาชิกได้จัดกิจกรรมสร้างเครือข่ายและองค์ความรู้ผ่านโครงการต่างๆอย่างต่อเนื่อง อาทิ โครงการ Big Brother Online Training Business Accelerator เตรียมความพร้อมสู่ธุรกิจ Modern Trade เป็นต้น การพัฒนาสังคมและธรรมาภิบาล ได้มีการจัดโครงการประกาศกิตติคุณจรรยาบรรณดีเด่น และร่วมจัดงานวันต่อต้านคอร์รัปชันเป็นประจำทุกปี การจัดสัมมนาออนไลน์ในหลากหลายหัวข้อ เช่น จรรยาบรรณนำธุรกิจฝ่าโควิด สิบเก้า เก้าสิบเก้า บทเรียนฝ่าวิกฤตโควิด ด้วยเศรษฐกิจพอเพียง เป็นต้น ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่คณะกรรมการได้ดำเนินการมาตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับสมาชิก เสริมศักยภาพผู้ประกอบการ ร่วมกันฟันฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ทางคณะกรรมการมุ่งหน้าที่จะผลักดันให้เกิด Connect the Dots เพื่อให้ประเทศไทยเกิดความสามารถในการแข่งขัน และลดความเหลื่อมล้ำ โดยมุ่งเป้าให้ จี ดี พี กลับมาเติบโตได้มากกว่าปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านภาคการค้าการลงทุนระหว่างประเทศ ภาคบริการ รวมถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ และมุ่งสู่เศรษฐกิจสีเขียว บี ซี จี และ อี เอส จี พร้อมสนับสนุนให้กลุ่มคนรุ่นใหม่ ช่วยกันพลิกฟื้นเศรษฐกิจของประเทศในอนาคตตามแนวทางของหอการค้าไทย คือสร้างความเชื่อมั่น ช่วยกันสร้างสรรค์ ร่วมกันผลักดัน